สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเราช่องควานวงพลายม้าเหล็กนะครับ เข้ามาเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ จะมาปลูกหญ้า หญ้า พ่อก็กำลังไถอยู่นะครับให้เราปลูกนะครับ ยกล่องนะครับพอประมาณนะครับ อย่าไปอย่าไป เดี๋ยวพ่อขี่รถไถมาเลย ครับก็ พ่อก็ ไถอันนี้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าไถอะไรนะ ก็ไถประมาณนี้นะครับนี่ ต่อไปก็จะยกล่องนะครับ ยกล่อง ผมก็ขี่เป็นนะครับแต่ว่าผมทำแบบพวกนี้ไม่เป็นนะครับ สวัสดีค่ะหน่อยเร็วกุจิ กุจิ ไปเลย ครับพ่อก็ไถยาวไปถึงนู่นเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผม น่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับก็ จะมาปลูกช่วยพ่อเหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้หรือวันจันทร์นะครับ นี่ครับก็ไถ ผมไม่ขี่เป็นนะครับแต่ว่า ผมไถสวนไม่เป็นนะครับไถเป็นแต่ไถนานะครับ ไถเป็นแต่ไถนานะครับไถนาง่ายมากเลยนะครับ ไปกดวิ่งตัดกล้องเนี้ย ไถนาก็ไถง่ายๆเลยนะครับพ่อผมบางทีแกก็เหนื่อยแกก็ปล่อยให้ผมขี่คนเดียวนะครับ ขี่รถไถนะครับขี่คนเดียวนะครับ แกก็ปล่อยให้ผมขี่คนเดียวนะครับสบายเลยนะครับขี่ธรรมดานะครับก็ใส่เกียร์ก็ ไถไปก็ถอยแล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็ขี่ไปนะครับก็ง่ายมาก นี่นะครับพ่อควานว่าเจอเห็ดนะครับปะเราพาไปดูเห็ดนะครับ ผมพาไปดูเห็ดนะครับ เจอเห็ดอยู่ตรงไหนเนาะ อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ จะให้แม่ๆดูก่อนว่ามันเกิดแบบไหน
อันนี้เห็ดกินได้เนี่ยเห็ดโคนอ่ะ
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ ฟังหน่อยไหมนี่
สองดอกอ่ะสองดอก
ฟังก่อนอย่าเพิ่งเก็บ นี่นะครับ
มันกินได้อยู่เป็นเห็ดโคน
ครับมันเป็น ครับมันเกิดอยู่ทั้งสองดอกครับพี่สาวนะครับแกก็ชอบมาเก็บเห็ดนะครับก็บอกไว้ฟังเลยนะครับเพราะว่า รีบนะครับชอบเก็บเห็ดนะครับกลัวผมแย่งเก็บนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้มันจะเกิดในพวกพุ่มหญ้านะครับ เป็นเห็ดโคนกินได้นะครับเห็ดโคน เอาไปต้มเอาไปแกงนี่อร่อยเลยนะครับ
โคน
ใช่เห็ดโคนหรือเห็ดอันนั้น
หอม มอ่ะ เอา
ครับเห็ดที่มันหอมๆนะครับนี่ก็จะประมาณนี้
ไขก่อนไขก่อนไขกบไว้ก่อน
นะครับพ่อควานตาดีมากเลยนะครับ
ไว้ดินมันตาย ค่อยมายกร่องอีกรอบหนึ่งตอนนี้ยกร่องใหญ่ก่อน
เห็ดโคนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ใหญ่กว่าเห็ดปวกนะครับ แล้วก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ สั้นแต่อวบนะครับไหนเอามาอีกอันนึง นะครับ มันก็จะอยู่คู่กันแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่2จุดนะครับ ไปแม่ๆเดี๋ยวผมพาไปหาเห็ดระวังรอพ่อไทยนะครับ พาไปหาเห็ด ผมเคยเจอเห็ดอยู่แถวๆนี้นะแต่ก่อน ผมมาหา เผื่อมันเจอนะครับ ครับก็แถวๆโพนนี้นะครับ มันก็ เป็นแถวๆอันนี้นะครับ เป็นต้นหญ้า แล้วต้นหญ้าเป็นโพนแต่ก่อนนะครับ เราก็เดินมาหาตรงนี้นะครับ ครับก็จะเป็นโพนแบบนี้นะครับหลังปลวกหลังอะไรนะครับ ก็เดินหาแบบนี้ครับเผื่อมันเจอ รอยเพิ่นเขี่ยไปหมดแล้วนี่ คนมาหาเร็วมากครับ คนแถวบ้านอื่นนะครับ เขา พากันมาหานะครับ เขามาหาในสวนหญ้าพวกผมนะครับ ก็ นะครับ ก็ พอมันเห็นมันจะเห็นเลยนะครับ ว่ามัน เป็นเห็ดโคนขาว เห็ดโคนหรือเห็ดอะไรเนาะจำชื่อมันไม่ได้
น้องอ่ะน้องอ่ะ ลูกกัดเด้อ
นี่นะครับ ก็มันจะอยู่ต้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้อง เดี๋ยวน้องเข้ามาตาม เห็ดมันก็จะหาไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าว่าเจอแล้วมันก็เจอเลยนะครับ ผมจะไปดูตรงที่ผมเคยเจอก่อน ที่ผมเคยเจอปีที่แล้ว ถ้าปีที่แล้ว เกิดไหม ไม่เกิดนะครับ ไป เราไปรถกัน สวนคนข้างๆครับหญ้าสวยมากเลยครับ สวนคนข้างๆนะครับ สวนผมก็เพิ่งปลูกนะครับ มันก็ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับ ครับปะ ไปตรงโน้นปะ เราไปตรงนี้ตรงนั้น พาน้องมา โอ้พี่เต้ยถอยมาแล้วพี่เต้ยถอยมาแล้ว ก็มีพี่นะครับกับ เต้ยนะครับ ก็เต้ยที่เลี้ยงน้องจักรีนะครับ ก็ มานะครับ ไปไหนก็ไปกับพ่อผมตลอดนะครับ เพราะว่า ศึกษาหาความรู้กับพ่อผมนะครับ นี่นะครับ จอดไว้นู่นพ่อผมก็ไถนา แกก็ตอนแรกนะครับแกก็ไถรถนี้เป็นอยู่นะครับ แต่ว่าไปมาก็ ไถยังไงเนาะแกก็ไถไม่ค่อยคล่องนะครับ ครับก็พอเดินไปหาเห็ดแล้วบ่เนี่ย ผมหาไม่เจอนะครับ
แต่เนี่ยพ่อเนี่ย
เดี๋ยวไถนาให้พ่อก่อนนะครับ
เนี่ยไถคนนี้จบเดี๋ยวพ่อจะยกล่อง
โอ้ไถอันนี้นะครับ
เอามานี่เดี๋ยวพ่อดู
เอา
อันนี้จะเป็นแปลงหญ้าของพลายม้าเหล็กนะครับผม สวัสดีครับผมพอดีวันนี้อยากให้น้องขับรถช่วยพ่อหน่อยนิดนึง แกก็ขับได้นะครับแต่ก็ช้าเรากำลังฝึก
พ่อ
ครับผม
นี่
โทรศัพท์พ่อ
นู่น
พอดีวันนี้พามาปลูกหญ้าไว้ให้ช้างนะครับตอนหน้าแล้งกลัวจะไม่มีนะครับผม พอเลยวางผานดึงไปเลย
พ่อ เต้หนูนู่น พ่อ
วางผาน
พ่อ
ครับผมครับผมให้พี่เขาขับรถดู เต้ เอายาลงเสียแล้ว เรือไปจากแจ้งน้อยสิครับรถไถไปบ้านผู้ดินอยู่เลยนี่ แอเอาล้อมันเหยียบร่อง โอเคให้น้องก็ขับรถช่วยครับผมบางวันก็ใช้เขาวันละนิดวันละหน่อยนะครับเผื่อเขาโตขึ้นเขาจะได้เป็นนะครับผม ก็ส่วนวันนี้เขาจะเป็นคนอันนี้น้องเขาลากหญ้ามาครับใช้รถเข็นนะครับผมลากหญ้ามาเพราะว่าน้องก็ขับรถกระบะยังไม่เป็น เดี๋ยวฝนตกลูก นี่หญ้าของเราก็กำลังจะขึ้นนะครับเพราะว่าเรากำลังลงปุ๋ยนะครับผมไอตัวที่เราเปิด ไอเราปลูกก่อนนะครับไอสถานที่ตรงนี้ทางโครงการทศอาณาจักรนะครับผมเขา แบ่งปันให้พวกควานช้างนะครับเชือก1 ต่อ 4 ไร่นะครับผมทางโครงการ4 ไร่ก็บางเชือกก็ไม่พอกินหรอกครับผม ต้อง <laughs> หาซื้อที่อื่นมามั่งครับผม อันนี้จะปลูกแต่หญ้าอย่างเดียวครับเป็นหญ้าเนเปียครับ ก็ห่างจากไอ้ บ้านเราอยู่นะครับอยู่ประมาณที่2 กิโลกว่าๆนะครับผม ก็อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้าน20หลังที่เขาเรียก20หลังนะครับผมหมู่บ้าน20หลัง เอาเลยวางผาดึงไปเลย เอาล้อมันเหยียบร่องนี่เนี่ย <coughs>
สวย
ยามว่างๆวันเสาร์วันอาทิตย์น้องเขาก็จะมาช่วยได้นะครับ ผมธรรมดาก็ทำคนเดียว ส่วนแม่บ้านก็จะอยู่บ้านนะครับ ผมเอาดูแลน้องดูแล น้องตัวเล็ก ไอ้ล้อเหยียบร่องเนี่ยล้อมันเหยียบร่องเลย อ้วน มาวันนี้ อ๋อเดี๋ยวพ่อทำเองจะได้เสร็จเดี๋ยวมันฝนตกก่อน อันนี้เนี่ยเชิญ อ๋อไปเอาน้องไปจับกล้องเอาน้องไปเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันฝนตกก่อนจะได้รีบยกล่องเอา
เหมือนมันจะฝนตกเอ้า เดี๋ยวลงจากรถ นะครับก็ขี่ไม่ได้ขี่มานานนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ มีอาการตกใจนะครับ ผมก็ แรกๆผมก็ตกใจนะครับ ผมเป็นคนตกใจง่ายนะครับ เรามาดูกันนะครับ โอ้ผมเสียวขาหมดเลยเมื่อกี้นะครับ ก็ขี่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับ นะครับพ่อควานก็ ขี่ไถนะครับโอ้ขี่ไปเร็วมากเลยนะครับ นี่นะครับพ่อควานขี่ไปนะครับโอ้ผมขี่ก็ ถ้าไถนานะครับ ผมจะถนัดนะครับ ไถนาเป็นที่กว้างครับแถวนี้นะครับ มันเป็นที่แคบนะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ครับพ่อควานก็วางก็ไถนะครับ แต่ว่าที่แคบแบบนี้เนาะผมก็ไถไม่เป็นเนาะ ผม แต่ก่อนนะครับ ถ้าไถนานะครับ ไถแข่งกับผมได้เลยนะครับ ห้านาโอ้ ทำได้บ่ห้าอะไรนะ ตอนนั้นไถได้3 นา3 นานะครับ3 นาผมนะครับ ไถนะครับก็ ตอนนั้นก็ชอบขี่รถไถมากนะครับ ก็แย่งพ่อขี่นะครับ ก็ พอดีเลยนะครับ พ่อก็ได้พักด้วยนะครับ ก็ตอนนั้นก็ทวายไม่ให้ขี่รถไถนะครับ ก็ เอา แต่บางทีนะครับก็มันจะสอนเราไปเองนะครับ ถ้าว่าเราขี่เป็นแล้วนะครับ โอ้ ถ้าว่าเราขี่ไม่เป็นนะครับ ศึกษาหาความรู้จากมันนะครับ เดี๋ยวมันจะสอนเราไปเองนะครับ นะครับ แต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ รถไถมันเป็นรถที่ใหญ่ ใหญ่นะครับ และกำลัง ต้องระวังเลยนะครับ เผื่อเราพลาดเผื่อเราอะไรนะครับ เราเหยียบเกียร์หรือเราเหยียบอะไรผิดนะครับ กลไกเนี่ยครับบูเราเสียไปหลายคะแนนเลยนะครับ หลายหมื่นคะแนนเลยนะครับ ของแบบรถไถนะครับ โอ้ ยากมากเลยนะครับ ยากมากเลยนะครับ เวลาขี่นะโอ้ ก็ผมก็ขาสั่นเนาะก็ผมเพิ่ง มาขี่ตอนผมขึ้นม.1ครับป.6นะครับก็ผมขี่ไถกับพ่อผมสองคนได้เลยนะครับ สบายเลยนะครับ พ่อผมก็นอนอยู่ในร่มนะครับ ผมก็ไถนะครับ สลับกันไถนะครับ ยกข้าวนะครับ ก็ตอนไปปลูกข้าวนะครับ ก็ช่วยพ่อนะครับปลูกข้าวปลูกอะไรนะครับ ตอนนั้นมันก็เปิดเทอมพอดีนะ ผมก็เข้าไปเรียน ผมก็ได้ไปเรียน ผมก็เลยไม่ได้ช่วยเขา แต่ก่อนผมก็ช่วยเขานะครับหว่านข้าวปลูกข้าว หว่านข้าวนะครับ เลิกเรียนมานะครับ ถ้าเขายังไม่กลับมาจากนานะครับ ผมก็ถ้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่บ้านนะครับ ผมก็ขี่ไปดูพ่อควานกับแม่ควานนะครับ ว่า ทำนี่เสร็จยังทำงั้นเสร็จยังผมก็ช่วยแกหว่านนะครับ ไม่ ถ้าไม่ได้ช่วยก็เอาน้องนะครับ เอาน้องให้แกหว่านนะครับ เอาน้องแล้วแกก็หว่าน น้องแต่ก่อนนะครับ จะดื้อมาก ถ้าว่านอนแล้วก็แล้วนะครับ ผมก็ได้ช่วยแม่ควานนะครับ พ่อก็เป็นคนไปเอาข้าวนะครับ เอาข้าวอยู่บ้าน ตอนนั้นช่วงฝนตกนะครับ อู้ลำบากมากนะครับ ทางลื่นลื่นมากนะครับ กว่าจะออกมาได้นะครับ เป็นครึ่ง ประมาณสัก20 นาทีเลยครับกว่าจะออกมาได้ มันไกลมากนะครับ มันเป็นทางตรงนะครับ แต่ว่าทางวังทะลุนะครับ มันพัง มันพังนะครับ มันเป็นรูนะครับ มันไม่สามารถไปได้นะครับ มันเป็นรูเป็นรูนะครับ ทางนั้นตอนไปนา เดี๋ยวว่างๆนะครับแม่ๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนานะครับ ครับก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ